独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告，我高呼是阔步。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรถเขาเราโก้
อันนี้รถเขาเราโก้เนี่ย
เอ้าใช่ดิ
นึกว่าชวนมากินข้าวมี
นี่บอกแล้วไม่นัดใครมาเนี่ยไม่รถรถรถอะไรมาถ่าย
ไม่ โตต้ารถตัวเอง
รถตัวเองถ่ายไม่ได้แล้วถ่ายอะไรคนดูเขารอดูรถมีรถไหมรถไปโทรหาแล้วโทรโทรโทรช่วยกันทำมาหากินหน่อยบอกให้เตรียมรถแค่เนี้ยเตรียมไม่ได้ไงรถ
อ้าวกูโดนไปชุดเลยเนี่ย สุดรอมีรถอะไรให้ถ่ายบ้างอะคนเนี้ยโตต้าใช่ปะอ่ะเดี๋ยวเตรียมมาซิม
นี่ใครนี่ซิมปะ บอกเดี๋ยวโทรเดี๋ยวกูโทรหา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบย์โทรหาอีกทีนึงอ่ะ
น้องอะไรนะน้องอะไรของมึงนะน้องสเปซเหรอ ไม่เคยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปถ่ายมึงได้ป่ะเนี่ยไอหาอยู่พี่ยศบอกให้เตรียมเอารถมาถ่ายรถเขาเราโก้แม่งเสือกไม่เตรียมอะไรมาเลยบอกเนี่ยพอลุงเติ้งไม่อยู่เนี่ยเป็นงี้พีเลย
อ๋อคือ
เอาโตโยต้าอะไรที่เคยไปถ่ายนี่ว่าไปกี่โมงไปกี่โมง
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
มึงเจ้าของงาน
ฮะ
เดี๋ยวนี้มึงเป็นเจ้าของงานแล้วเหรอแม่งเหลือๆเว้ย
โอ้ยเดี๋ยวแม่งเหลือเว้ย
เอาเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวรีบไปรีบไป
ไปดูว่าจะเจ๋งแค่ไหนโอเคอ่ะ เออให้กูถ่ายรูปคนแรกนะกูถ่ายรูปคนแรกนะกู อ๋อมึงเห็นผู้หญิงดีกับพี่เหรอ เออเดี๋ยวเจอกันแค่นะ
เนี่ย ได้รถแล้วไงไม่เป็นไร น้องสเปซเดี๋ยวเจอน้องสเปซ
บอกให้เตรียมรถอ่ะไม่เตรียม
กินข้าวกินข้าวอย่างงอ
บอกแล้วงานด่วนไม่เอานะแบบเนี้ย
อย่างงอแงอย่างงอแงเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อนต้องไปยืมเขาอีก
นี่นะ นี่คือสไตล์ของรายการรถเขาเราโก้นะครับ <laughs> ยืมใครได้ก็ยืม
เนี่ยโคตร โคตรมั่วซั่วเลยรถ
อ่ะปรถากรรมเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวรีบไปนะเราจะไปดูรถใหม่เจ้าซิมกัน
เออ
ที่มันโม้นักนะโม้หนาว่ามันแต่งโคตรเฟี้ยวแล้วมันตั้งชื่อนะว่ารถชื่อสเปซนะ
มันโม้มาหลายวันละ น้องสเปซ
เออแล้วเมื่อกี้เห็นบอกในงานงานเนี่ยผมเห็นแล้วที่บอกจะไปมันบอกผมละงานที่งานโตต้าอะไรนะ
เดี๋ยว งานใหญ่เหรอ งานใหญ่เหรอ
งานใหญ่งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
เอาจริงนี่วิวิอีกแล้วเหรอ
จริง ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินดูน่าจะมีพิตตี้ด้วย
มันก็รีบไปเลยรีบกินข้าวเลย
เอางี้เราเป็นคนบอกสเปครถผมคุยกับพิตตี้จบวันนี้
มันไม่เคยเอา
เอางี้ถ้าชนะคุยกับพิตตี้ถ้าแพ้บอกสเปครถ
สามชักนะ
สามทัก ผมชนะผมคุยกับพิตตี้
แม่งคือการออกกรรไกรพร้อมกันแล้วคือมันต้องชนะตลอด
เราจะไปดู CorollaAltis ของ คิวเท โอป้าว่ามันโม้เยอะนะมันบอกว่าสวยมาก
ไอ้น้องอะไรนะ
Space
น้องสเปซ
เดี๋ยวไปถามว่าทำไมชื่อน้อง Space
เออแต่มันโม้ไปเยอะอะเห็นมันโม้ไปเยอะโม้เยอะ
ไปดูกัน โม้เยอะมากโม้เยอะมากโม้เยอะมาก ตอนนี้อยู่ที่
สนน
บางนา Toyota Alive เราจะไปคุยกันเรื่อง Corolla Altis กันนะวันนี้ รุ่นนี้รุ่นยอดฮิตนะ
กำลังฮิตเลยตอนนี้ออกใหม่
ใช่แต่ว่าวันนี้เราจะมาถ่ายก็คือเมื่อกี้คุยกับซิมซิมบอกว่ามันเป็นรถที่สามารถแต่งได้หลายแบบ
สวย
แต่งตามเป็นตัวของตัวเองของของคนคนนั้นได้
ใส่ความชอบลงไป
ใช่ สมมุติพี่ชอบซิ่งหน่อยหรือจะเรียบนิดนึงแต่ว่าของไอ้เจ้าซิมเนี่ยเห็นมันบอกว่าอวกาศมากยังไม่เห็นนะแต่ไปดูกันว่าอวกาศแค่ไหน
ล้ออะไรนี่ อืม อยากเห็นกันมันโม้อยู่
เออคิวเทลป้าแต่งรถจะเป็นไงคอยดูดิ
อยากดู
แต่ถ้าผมแต่งก็คงจะแต่งเรียบๆปะเราผู้ใหญ่แล้วแต่ซิมมันวัยรุ่นละก็ก็แต่งตามสไตล์แต่บางคนชอบแต่งตรงแต่งตัวก็อาจจะต้องแต่งให้มันดูแบบดูแบบรถมันดู
เออ
street street หน่อยปะเดี๋ยวนี้แต่งรถคือไม่มีผิดไม่มีถูกถูกไหม
ใช่
มันมาแล้วแต่คนเนาะแล้วแต่สไตล์แล้วแต่
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แนวแต่งรถเปลี่ยนไปเยอะ
ใช่คุณจะไปบอกว่าเอ้ยแต่งแบบนี้ไม่สวยคือคือมันมันอยู่ที่คนใช่
ก็ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันไง
อ่าเราอยู่ที่ Toyota Alive นะครับโชว์รูมกว้างขวางโอโถงแล้วก็เราเคยมาถ่ายแล้ว
กว้าง หรูหรามากอ่ะ ใช่
ในคลิป จี อาร์ Supra และ จีอาร์
ถูกต้อง
แปดหกเนาะอ่าใช่แล้วก็แล้วก็ตรงนี้มา
แปดหก
test ได้ได้มาติดต่อได้วันนี้ก็คือที่บอกว่ามีสองข้อใหญ่ๆนะที่ที่จะมาคือมันมีงาน
ใช่ อะไรบ้าง
Corolla Altis
ถูกต้อง
ที่คนที่แบบรัก Corolla Altis เนี่ยเขามาเอารถมา
ในในรุ่นนี้
อ่ามามามาแบบจอดแล้วก็มาชมกันว่ามีรถอะไรบ้าง
ใช่แต่งด้วยมีแต่งด้วยนะเขาบอก
แต่งด้วยและที่สำคัญคือแน่นอนวันนี้รถเขาเราโก้
ถูกต้อง
เรามาถ่ายรถเกาหลีบ้ามันแต่ง
ไอ้เกาหลีบ้า
Corolla Altis มันบอกว่ารถมันชื่ออะไร Space Space อะไรอะ
สเปซสเปซ
เดี๋ยวไปดูกัน Space Zoo อะดูมันเอามาปนหมดเลยมันเอาซีรีส์หุ้นส่วนมามาปนกันอะ
ใช่ คือเอาง่ายๆวันนี้มันไม่รู้มันใส่อะไรมาก
มั่วมากอะมั่วมากอะแต่ว่าสนุกบอกเลยแล้ววันนี้มีหลายคนมานะเมื่อกี้เห็นแวบๆเห็นมีน้องโจ้ไลฟ์ออฟคาร์บีเคมาด้วย
เราก็ด่วนด้วย มี Street Metal
อ่ะสติเมทัลมาด้วยอู้มาหมดนะ
อ่ามามาครบหมดแหละเออ
ใช่ใช่ใช่มาดูมา
บอกเลยตามเข้ามาดูรถมาเต็มเลยรถมาเต็มเลย
โอ้เพียบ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 
Y'all know me, still the same O G, but I've been low key, hated on by most these niggas with no cheese, no deals and no G's, no wheels and no keys, no boats, no snowmobiles and no.
เดี๋ยวเรารอเข้างานเนาะ
ใช่ใช่เรารอเข้างาน
นี่มันของญี่ปุ่นต้องฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยรู้เปล่าเออเอาลองไหม test ไหมอ่าこんにちは
สวัสดีครับ
今日はあのトヨタアライフบางนาにいます。
วันนี้เรามาอยู่ที่โตต้าอะไรบางนา
今日はあの空青いあのちょっとあのいいね天気なちょっと暑いけど
เหี้ยยาว
เดาเดา
เนี่ยในเนี้ยกว้างขวางไกลทางด่วน
อากาศอากาศดี
อากาศดี
โซล่าเนี่ยโซล่าโซล่าโซล่าแปลว่าท้องฟ้า
อ๋อโซล่าอ๋อโซล่า
อาร์ โอ อี เนี่ย
อ๋อโซล่าเป็นท้องฟ้าเหรอ
อาร์โออีใช่ อาร์ โอ อี แปลว่าสีสีฟ้า
อาโออิเบอร์สีฟ้าเหรอ
เนี่ยสอนนะก็บางคนเขานึกว่าโซล่า อาร์ โอ อี นี่คือ เอ วี แต่ว่าโซล่า
เออ
อาร์ โอ อี นี่คือท้องฟ้าสีฟ้า
ในสมองที่เอาอีกคำแรกเลยนะ
ก็เนี่ยสมองคิดแต่อย่างเงี้ย
จะกลับไปเปิดแผ่นเลยนะ
เมียไม่ด่าบ้างเหรอ
ฮะ
เห็นเจ้าซิมก็บอกว่าเนี่ยผมอยู่ในงานละอยู่ข้างในแต่งรออยู่บอกเต็มที่ตรงนี้เต็มที่เห็นใส่ชุดสีม่วงๆน่าจะลิงก์กับรถมันสีม่วงๆกันนะ
นั่งให้เย็น มันเต็มที่เหรอ เดี๋ยวไปดูรถมันดีกว่าว่าเป็นไงเดี๋ยวรอท่านประธานเขาจีบโค้ดหลบก่อน
นี่นะครับก็มีบริเวณมีรถแข่งด้วยอ่ะ
มีรถแข่งเฮ้ยนี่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 
นี่รถแข่งด้วยอ่ะอยู่ในห้องแอร์ด้วย
เฮ้ยนี่จี อาร์ ไงไอ้แปดหกป่ะ
โตโยต้าคาซู
นี่นี่มีรองรองเท้าด้วยรองเท้า
อันนี้ชุดแต่งอะไรพี่ยศแนะนำหน่อยโมเดลอะไร
ไหน นี่โมเดลิสต้าครับ
อันนี้คือเป็นชุดแต่งของของโตโยต้าเนาะ
ใช่เขาจะอยู่คู่โตโยต้าเลยโมเดล
มีอันผาดด้วย
มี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 เกือบทุกรุ่น
หลายอย่าง ไหนรถอะ
เดี๋ยวดิมกำลังไปเอามาอยู่
รถเขาเราโก้อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังเตรียมไว้ให้แล้ว
มีรถแบบแต่งแต่งซิ่งแต่งสวยแต่งหลายๆแบบแต่งหลายแนวมากเนี่ยเราไปดูเนี่ยอยู่ไหนข้างหลังเหรอ
แต่งหลายแนว ใช่ ไอ้เหี้ย นี่ไปทางนี้ซ้ายซ้าย
ไหนอะไปเดินไป เขาบอกวันนี้มี drift ด้วยนะ
วันนี้มีอีกแล้ววันนี้มีอีกแล้ววันนี้มีดิฟอีกแล้ว
ใช่ จานปอนป่ะน่าจะจานปอนคนเดิมนะ
จานปอน ใช่พี่ปอนคนเดิม
ใช่ใช่ใช่พูดถึง Corolla Altis นี่คือผมว่ามันเป็นรถที่แบบใช้งานง่าย
เฮ้ยรถครอบครัว
คล่องตัว
ใช่
คุณจะขับไปทำงานก็ได้คนรู้จักผมก็ขับหลายคนเป็นรถไซส์ที่แบบใช้งานง่ายมาก
ใช่ใช่
ใช้งานเก็บของเก็บของสัมภาระ
ก็รถครอบครัวหนุ่มสาวสมัยใหม่ก็ใช้กัน
อ่าใช่ ได้หมดทำงานก็ได้ก็ได้
เอาไปแต่งได้อะไรได้มันอยู่ไหนไว้ซิมอะ <laughs> เยเด้อ
รถเพียบเลย
เฮ้ยคนเสื้อสีน้ำเงินนะคะ
ใครเรียกวะ
เฮ้ย
มันโวยวาย
ใครเรียกวะ
เอาพี่เบียร์เนี่ยเบียร์ฮัลโหลเฮ้ยคนผู้บริหารมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
พูดอะไรอายเขาบ้างเนี่ย
โอ้ยแอคตั้งแต่เช้าเลยในสายแว่นดำมา
อายเขาบ้าง
โอ้ยสวัสดีครับทุกคนพี่เบียร์มาที่งานครับพี่เบียร์ประโยคเข้ามาที่งาน
อายเขาบ้าง ไอ้ซิมมึงอายเขา
เฮ้ยหรือเป็นสับปะรดวะ
สับรถเฮียอะไร
เออใส่สับปะรดนี่หว่า
มึงนี่ขึ้นมานี่ลงมาเนี่ยลงมานี่
อะไรพี่
เอาวางไม้ก่อน
เอาทำไมพี่
อายเขา
ไม่ไม่อายทำไม
อายมึงร้องเพลงมึงกล้าร้องเพลงเปล่า
แล้วมึงขึ้นไปทำไมเนี่ยกูเริ่มอายเขาแล้วแหละ
วะเอะวะเอะวะเอะ วะเอะเลย
อ่ะอ่ะมึงเอามึงเอาให้เต็มเสียงเลยอ่ะ
มึงอายมึงดูคนนี่ชาวบ้านเขาเต็มเลยเนี่ยอายเขาบ้าง
หรอ
ไอ้ซิม
อ๋อพี่วันนี้มางานจริงๆเหรอแล้วไหนรถพี่อะ
มึงอย่าหยุด นี่ไง
ก็มาดูรถมึงอ่ะ
เอารถผมเหรอ
มันรถมึงไง
ก็รถเขาเราโก้ไงวันเนี้ย
เออ
ก็รถผมไม่ต้องแนะนำหรอกอันที่สวยสุดอะรถผม
ไหนอ่ะ
ลองหาดูพี่คันไหนสวยสุด
โอ้ใส่สีม่วงมากูมึงจะบอกนะคันนี้นี่แน่เลยนี่
เนี่ยเนี่ยชื่อผมเนี่ย
ไหนพากูหน่อยดิรถอะไรเนี่ย
ไหน เฮ้ย
เท่ว่ะเฮ้ยเฮียคันจริงแม่งเท่ว่ะ
เอ๊
เฮ้ยสวยว่ะ
สีสวยไหมของจริงสวยเนาะ
สวย
เฮ้ยสวยว่ะ
มันเป็นแบบสีม่วงแบบสีม่วงแบบม่วงอะ you know
นี่ต้องบอกทุกคนว่าคนนี้เขาชอบสีม่วงอยู่แล้ว
แม่งใช่ดูเสื้อเสื้อสีม่วงกางเกงในกางเกงในสีดำเอ้าทำไมวะ
มึงต้องเปิดเกงไหนดูนะนี่เหงื่อแตกดู
เอ้า
ดูเหงื่อมันเนี่ย
เหงื่อยังสี
อย่าว่าแต่มันเลย
สีม่วงอ่ะ
ไม่พี่พี่คือประเด็นนะแม่งอยากจะต้องมีม่วงมากแต่ว่ามันไม่มีเสื้อยืดสีม่วง
มันหมดแล้ว
มันต้องใส่แจ็คเก็ตสีม่วงมา
มันครับทุกคนไม่ได้ซื้อไว้ครับโทษทีครับ
แล้วตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันซื้อที่ญี่ปุ่นด้วย
มันซื้อด่วนเนี่ย
ตัวแพ้ครับตัวแพ้
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ซื้อด่วน
มามาเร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 ื่องเข้าเนี่ย
เข้าเรื่อง
อ๋อ Corolla Altis
CorollaAltis ครับผม
อ่าแล้วมันยังไงมันมันมัน story มันยังไงอะ
มันมีต่างยังไง
คือผมซื้อมาใช่ไหมรถสีดำ
กล้องอยู่นู่นในหัดไม่ต้องมองกูเออกล้องอยู่นี่ไงเฮีย
กล้องอยู่ไหนอะ คือผมซื้อสีดำมาแล้ว
อยู่นี่
ทางนี้
ผมซื้อสีดำมาแต่ว่าคือคือที่โอป้าต้องแต่งรถอะใช่ป่ะก็เหมือนพี่อะพี่ไม่แต่งรถขับอะ
อ่า ใช่ อ่า เดินดีกว่า
เดินดีกว่าเออ
แต่งเดิมๆเดินดีกว่า
ใช่คือผมมาต้องแต่งครับ
จ้ะจ้ะ
แล้วแล้ว inspiration มาจากไหน
ซึ่ง อ่า inspiration มาจาก
inspiration
ins inspire
มึงไม่ต้องรีบ จะรีบไปไหน
Inspiration ผมเนี่ยคือไก่ผมอร่อยที่สุดครับ
อ่า
ทำไมไก่อร่อยสุด
ไก่ผมอร่อยที่สุดครับ
อร่อยจริงไหมเนี่ย
ไก่ผมอร่อยที่สุดครับ
ทำไมกูไม่ได้กินวะ
คือตอนนี้มันเป็นโหมดเดียวคือเป็นโหมด auto ที่แบบกดว่าไก่ผมมันสดพูดได้คำเดียว
ไก่ผมอร่อยที่สุดครับ
แล้วกระจกหน้าตาเป็นไงไก่
ไก่ผมอร่อยที่สุดครับ
แล้วรถมันเป็นไง
ไก่ผมอร่อยที่สุดครับ
ไอ้เหี้ยกูกูสรุป
ตีตายฮะ
ไก่ผมอร่อยที่สุดครับ
ไม่ได้เรื่องรถอะได้ได้เรื่องไก่แทนอะดูละ
ไก่ผมอร่อยที่สุดครับ
คันนี้ทำอะไรบ้าง
ดูเลยภายนอกคือทำหมดเลย
ทำอะไรบ้าง
จะอธิบายก็คืออย่างแรกที่เห็นเนาะติด wrap นะครับ
เดี๋ยวก่อนขอเล่าเรื่องนึงตรงนี้รถรถคนรถรถอินฟลูเอนเซอร์รถรถคนดังเหรอ
ติดอะไรนะ
อ่าอ่าไม่อ่าไม่ไม่รู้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 รู้รถนี่รถนี่คนดังนี่นี่
อันนั้นรถใครรถใคร อันนั้นได้ได้ข่าวรถรถแม็กโคเดมใช่ไหมอันนั้นเขาเขาก็แต่งสไตล์นะนั่นเขาแต่งสไตล์นะ
ใช่ใช่ครับ
เขาก็สวยนะ
เป็นสไตล์กันดั้มกันดั้ม
คันนี้คือสไตล์อะไรอะ
สไตล์ก็คืออวกาศชื่อน้องสเปซอยากให้มีความใช่ใช่ชื่อ
ชื่อน้องสเปซ
ตรงไหนมึงอวกาศวะ
น้องสเปซข้างๆล้อครับเราจะใส่ล้อ Rotiform ต้องขอบยี่สิบนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยางของอะไรวะ
มึงมึงดูขอบล้อใหม่ก่อนล้อมึงผิดขอบ
โตโย สิบเก้าเหรอ
สิบเก้า
อ่ะนี่ขอบล้อสิบเก้านะครับ
มึงแต่งเองหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยลืมลืมลืมก็เปลี่ยนยางมาแต่ด้านหลังอ่ะผมทำ custom เป็นอวกาศ
แล้วนี่โช้ค
ใช่
อ๋อ
เปลี่ยนไหมโช้ค
โช้คเปลี่ยนครับ
โช้คเปลี่ยน
ครับผมโช้คเป็นของอ่าโช้คเป็นของไอ้ไอ้นั่นอ่ะพี่
ใช้ของอะไร
น่ากูดูแล้วนึกไม่ออก
ซึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้ซึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้คือของแต่งของของ Corolla Altis เยอะมากถูกไหม
เยอะเยอะมาก
เยอะเยอะ
คือเลือกได้ตามตามแบบเขาเรียกว่าเป็นตัวของตัวเองได้เฮ้ย
ไม่ต้องแบบสั่งของอะไรอย่างมีของอยู่แล้ว
อ่าอันนี้
แต่ล้อล้อนี่กำลังฮิตเลยนะ
ของมันเยอะ
Rotiform เนี่ย
เท่เท่
เท่เท่
ทรงเท่สวย
สองอาทิตย์ก็เสร็จคันเนี้ย
อันนี้พี่อยากถามว่าอันเนี้ยเห็นหลายคันก็ทำกันนะ
ครับ อ่า
อืมอืม
อันนี้มันคืออะไร
อ๋อผมจะใส่เต็นท์ครับ
อ๋อ
สมมุติว่าผมแบบโดนไล่ออกจากตึกใบหยกสองเนี่ยเพราะผมเสียงดังอะไรอย่างเนี้ย
อ่า อ่า
กูดูแล้วไม่นานแหละ
ผมดูหนังโป๊เสียงดังไปก็
นอกจากมึงจะโดนไล่ออกจากตึกใบหยกมึงจะโดนไล่จากออกจากโตโยต้าอะไรด้วยเพราะมึงเสียงดังมากเมื่อกี้ใครข้าอนุญาตให้มึงใช้ไมค์
อ้าวจริงเหรอ ไม่ไม่ไม่ ทุกคนรักผมอะไรนะก็บอกตอนเริ่มมาผมเป็นเจ้าของงาน
เดี๋ยวไอซิม
มึงเป็นเจ้าของงานเหรอ
ไอซิมมึงถามยังว่าใครเขารักมึง
ผมเป็นเจ้าของงาน
เออมีใครเขารักมึงบ้าง
ก็พิตตี้ไงพิตตี้พิตตี้ในข้างในอ่ะ
กูรู้สึกว่าตอนนี้สามตัวเหมือนตัวประหลาดเลย
กูยังไม่เห็นพิตตี้สัก
เขา รักผม
ไหนพิตตี้
คนเลย
ผมเห็นมาแล้วเห็นผีคนแล้ว
เออมึงกลับมึงกลับไปเลยกูจะดูพิตตี้ละ
โดยโดย โอ้
เรียกเรียกมาเรียกมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่พี่
ครับ
เชิญเชิญครับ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 
เชิญโอ้ย
นิมนต์ค่ะ
เชิญดูรถผมหน่อยครับอ่ะ
นิมนต์ครับ
อ่ะมันเป็น
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันเป็นรถที่สวยครับ
สวย
ใช่ครับแต่สวยสู้พี่ไม่ได้หรอกครับเป็นอะไรเนาะอ่ะชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เออ เขินอ่ะโอมาหมด
เทนค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
เป็นสิบสิบ
เทนเทนเทนสิบ
สิบโอมากันเยอะเลยอ่ะ
สิบสิบโอ้โหโอ้โห
มากันหลายคน
โอ้โห
โอ้โห
นี่นะก่อนก่อนมานะเราบอกกันนะว่าเราจะคุยแต่เรื่องรถไม่
โอ้
อ่
อ่ะไปไม่
คุยว่า
า
ถูกแล้วมึงอ่ะ
แต่ตอนนี้กูว่ากูเลิกคุยเรื่องรถได้ยัง
อ่าใช่ใช่ อ่า
เริ่มพันกันไปหมดแล้ว
นะครับ
อ่
ตอนนี้
ฝากไอจีได้นะครับน้องเทนเทนครับฝากไอจีได้ครับ
า
ขออนุญาตเปิดวาร์ปนะคะคาเลนเทนเทน
แป๊บแป๊บหนึ่งมี มีอะไรมา
A L E N แล้วก็เทน
ผมเร็ว
ทันมันอ่ะภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งแรงนะพวกเราเลย
ผม นี่เออ
ทันเทนเทนโอ้โหมึงเร็วมากอ่ะ
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว ดี เอ็ม ก่อน ดี เอ็ม ก่อน
ปะเลงปะเลงชา
กดส่ง
ใครยังไม่มีแฟนบ้างครับใครใครใครโสดบ้างครับใครโสดบ้าง
ผิดคน
โอ้ยผิดคนนี้เหี้ย
คนค่ะ
ไอ้เหี้ยโคตร
โสดทุกคน
โคตรมั่วเลยสักผิดคน
เขาโสดทุกคน
ไอ้นะ
โสดทุกคน
มันไม่ได้ไงพี่
โสดทุกคนเฉพาะคนนี้
อ๋อเฉพาะวันนี้
เอาเฉพาะงานนี้เหรอ
แล้วตรงนี้ใครโสดบ้าง
อ่า
เฮ้ย
เลื่อมใส
ฮะ ช่องนี้รู้เลยน้องๆแต่ละคนอยากดูแต่สาวๆอ่ะเนี่ยดู
ทำไมในกล้องผมไม่มีแบบนี้ครับมีแต่กล้องพี่เบียร์
อ่ะใช่
ไปของมึงหมดหน้าที่แล้ว
นะ
มันผมโมได้ที่เหรอครับ
เออมึงจะไปไหนก็ไป
งานงานพวกกูคือแค่นี้แหละวันนี้ที่กูเตรียมมา
จริงเหรอ
คันนี้
แต่งตัวกันกูยังมานี่แหละ
คันนี้ชอบตรงไหนครับอ่ะคันนี้ชอบตรงไหน
ชอบทั้งคันเลยค่ะ
ชอบทั้งคันเลย
เราชอบเจ้าของไหมครับ
ต้องขึ้นอยู่กับว่าเป็นใคร
นี่ คนดูไม่ต้องบอกเจนะมาคุยกับสาวๆอ่ะเออถ้าบอกเจถ้าเจรู้นะกูเลิกถ่ายจริงนะ
เจ๊ครับพี่ผมไม่ได้ดู
มึงไม่ต้องพูด
แต่ตอนนี้กูชอบฝาโปร่งว่ะ
ฝากระโปรงเป็นของอ่า
อันนี้งานดีนะใช้ได้นะ
มอนซ่าครับผมฝากระโปรง
มันซ่ามันซ่าช็อปมันซ่าช็อป
อ๋อมอนซ่าช็อปเดี๋ยวก่อนขออธิบายก่อนซิมแปลว่าแปลว่ารถเอ่อ
มอนซ่า งานดีครับงานไทยอ่ะ
Corolla Altis เนี่ยคือถ้าเกิดมีรถรถมา
อืม
คือเดิมโรงงานมาใช่ไหมสามารถแต่งเนี่ยแปลว่าของแต่งนี่มีให้เลือกหลากหลายแค่ไหนวะ
อืม
ของแต่งคือเอาอย่างนี้แล้วกันทุกอู่แต่งเป็น
อ่า อ่า
แล้วก็ทุกชิ้นเนี่ยรองรับ Corolla Altis
อะไรหาง่าย
อะไรหาง่ายคือแบบว่าสมมุติว่าถ้าเราจะเปลี่ยนท่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเปลี่ยนล้ออะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงชั่วโมงก็เสร็จ
อ่าอ่าอ่า แล้วไม่แพงเกินไป
ไม่แพงเลยถูกมาก
อันนี้มึงแต่งนานไหม
แต่งสองอาทิตย์เสร็จ
สองอาทิตย์เองเหรอ
อู้ไวนะ
สองอาทิตย์จากสีดำทั้งหมดแต่งอย่างนี้ติดสติกเกอร์ทั้งหมด
ไวนะเออไวนะ
แปล
อันนี้ก็เป็น
สองอาทิตย์
ว่าของ
แรปมาเนาะ
แปลว่าของมันมีครบหมดแล้วไง
ไวมากตอนแรกคิดว่าอาจจะไม่ได้มางานนี้นะเพราะกลัวมันจะแบบแต่งไม่ทันไงแล้วขอบคุณที่
อ่า อ่า
Corolla Altis ของแต่งมันเยอะแป๊บเดียวก็แต่งเสร็จอะไรอย่างเนี้ย
อ่า
แล้วผมก็ได้มางานนี้ก็เจอพริตตี้สวยๆในขนาดเนี้ยผมดีใจมากเลยพี่
Now let me welcome everybody to the Wild Wild West. A
ไปเราลิง
อ่ะขึ้นรถ
อ่ะคือรถเหรอ
เอ้ากูต้องนั่งคนแรกดิมึงคุยกับกูไม่ใช่เหรอเราจะนั่งรถคันนี้คนแรกนะครับ
อ่าอยากให้ทุกคนอุดหูหน่อยนะครับเพราะเสียงท่อมันดังมากครับผม
อ๋อนี่เปลี่ยนท่อมันด้วยเหรอ
ใช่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 
ไหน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 ไปดูด้าน
ท่อมันจะดังไป
อ๋อ
เอากล้องมาดูด้านหลังกล้องดูด้านหลังหน่อยกล้องดูด้านหลังหน่อยมา
ถึงอ่าแมกกาบางนาเลย double double hole
Corolla Altis
double
ใช่
Hybrid อันนี้เป็นไฮบริดด้วยเหรอ
ไฮบริดครับ
hybrid
A state that's untouchable like Eliot Ness. The track hits your eardrum like
โอ้โอ้พี่เบียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกระจกฝั่งนี้กระจกฝั่งนี้
พี่เบียร์ พี่สาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมานี่ครับมานี่ครับเฮ้ยจอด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 เฮ้ย
พี่ พี่สาวน่ารักจังครับ โอ้ยจอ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  เต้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 
กูบอกเลยพลังแม่งเยอะ
มึงเหนื่อยไหมเนี่ย อันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับคนอันนี้ทีผู้ชายไม่ไม่ทักอะเอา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 ไปไป
เอาลงไปใหม่เอาลงไปใหม่ แต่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 
Drum like a slug to your chest. Pack a vest for your Jimmy in the city of sex. We
เฮ้ยแต่รถมันก็เตี้ยแต่ไม่เด้งเลยนะ
ใช้ได้เออ
เฮ้ยแต่งมาดีว่ะซิม
แสดงว่าช่วงล่างดี
อืมข้างหลังเอ้ยไอ้ทิศใจเย็น
นะ โอ้ยเอาเอาเรื่องอะนะเอาเรื่องอะนะ
เฮ้ยรถเขาแรงเหมือนกันนะเนี่ย
แอร์เย็นเพลงเพราะเอ้ยเกียร์มันดีนะ
เกียร์
เกียร์มันเหมือน
เดี๋ยว
แต่ใส่ของได้หลายได้หลายอย่างนะทุกคน
พี่เป็นไงแรงไหม
ดีรถมันน่าจะใช้งานง่ายดี
แล้วมันเงียบด้วยนะตอนแบบขับ
เป็นไฮ เป็นไฮบริดด้วย
อ่า
เบาๆอ่ะในงานอ่ะคันผมสวยสุด
เออ
มึงถามใครบ้างยัง
ผมหล่อถามสาวๆทุกคนละ
เฮ้ยแต่สวยสวยสวย
เหรอ แต่สวยจริง
ชอบ
เออสวยจริงสาวแม่ง
มันดู
ชอบร้อยชอบร้อยชอบร้อย
สวยจริง
อันนี้ออกแบบเองเหรอ
อ่ะใช่ครับใช่ครับผมก็ออกแบบแล้วก็เขาก็ช่วยออกแบบ
อ่ะบอกบอกคนอื่นที่อยากแต่งรถ Corolla Altis หน่อยเชิญแต่งเพราะอะไร
ก็อ่ะผมก็ลองแต่งดูแล้วเนาะของแต่งเยอะมากง่ายครับแล้วก็คือมันไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเพราะว่ารถมันหาง่ายแล้วก็แต่งก็ง่าย
ของแต่งเยอะใช่ไหมอ่า อ่า อืม ไม่แพงเกินไป
ไม่แพงแล้วอีกอย่างนะ
อ่า
Corolla จะเป็นรถที่เครื่องแม่งอึดมากๆคือแม่งจะขับแสนสองแสนไม่พัง
อ๋อ
โตโย
ครับทุกคน
อ่าอ่าโหมันแน่นมันมันดีอยู่แหละใช่
ต้าเขามั่นใจอยู่แล้ว
ใช่
ขนาดนั้นมันสบายป่ะ
กว้างขวาง
นี่ขาสมยศเหลือเยอะเลยนะเนี่ย
ดีอะเบาะเบอเป็นเบาะหนังดีเลยอะ
เออ
Your eardrum like a slug to your chest.
ใช่
Pack a vest for your Jimmy in the city of sex. We in that sunshine state where the bomb ass hemp be. The state where you never find a dance floor empty and pimp speed. On a mission for them greens. Lean, mean, money making machines serving fiends. I've been in the game for ten years making rap tunes.
Ever since Honeys was wearing Sassoon, now it's ninety-five and they clock me and watch me diamond shining, looking like a Rob Liberace. It's all good from Diego to the Bay. Your city is the bomb if your city making pay. Throw up a finger if you feel the same way. Straight putting it down for California.
จำได้แล้วจำได้แล้ว
เนี่ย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 เอาละเอาละ
เยอะแยะมากมาย
เนี่ยอะไรเนี่ย
จำไม่ได้เอาเสื้อยืดเสื้อจากของแบบนะครับ
อะไรเนี่ย
กูว่ากลับบ้าน
เป็นเจ้ามาจากฟาร์ม
อะไรนะ
กลับบ้าน
กลับบ้าน
แต่ของ
ตอนนี้เราอยู่ที่งาน CorollaAltis StreetNation นะ
เป็นแนว camping rally touring กันเอง
ใช่
แล้วก็อยู่กับ
แต่คันนี้
ที่ไหน
รถคันใหม่ของคิวเดโอป้าด้วยอ่า
ครับ Corolla Altis
มันมาตอนไหนวะ
แล้วก็มี
Max Pro F
มีงานเต็มมีงานเต็มพิต
พิตตี้มีพิตตี้ด้วย
Max Pro F
ตี้เยอะมากเยอะมาก
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันนะ
นะอ่า
Pro F นี่ตกแต่งในรูปแบบ
เดี๋ยวพาเดินดูนะพาเดินดู
เริ่มอยู่ไม่สุขแล้วกันเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่กับรถ CorollaAltis นะอันนี้เป็นรถแบบว่ารถแบบว่าโชว์
นี่ ได้หมดแล้ว
นี่ไง
มีทั้งหมดหกคัน
หกคัน
เมื่อกี้เราถ่ายรถรถเจ้าซีนมาเนาะ
รถตีไปแล้ว
อ่า
เหลือเหลือของใครบ้าง
เรา เรามาไล่เลยเรามาไล่เลย
เอามาได้คันแรกมา
โอเค นี่ อุ้ยคันนี้สวยว่ะ
เออคันนี้สวยว่ะ
พอดีเป๊ะ
fitment ดีมากอ่ะ
fitment fitment
แจ๋ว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 
อันนี้เรียบเรียบมาดูคันนี้คันนี้คันนี้นี่
ยังมีของที่ระลึก
สปอร์ตไลท์สไตล์แรลลี่สไตล์แรลลี่
อะไรไม่รู้ไปไหนไปไหน
ต้องพี่
ยืนได้
อยู่
ออฟสวัสดี
ยืนได้
เนี่ยครับอยู่เนี่ยครับ
ครับพี่ออฟ
มีโป่งด้วย
มาติดต่อได้ที่ W Work ครับ
ถือไว้ถือไว้ถือ ไว้ถือไว้โอเคถือไว้
ไปกันต่อ
อันนี้นะมีนี่นะ
เดี๋ยวทำไมมึงมีไมค์ให้เขาด้วยอ่ะ
เอาเผื่อไว้ไง
ที่ของกูมันให้ติดเองอ่ะ
เปิดวาร์ปหน่อยเปิดวาร์ปหน่อยเปิดวาร์ป
ขอฝาก Facebook ด้วยนะคะ ชื่อพิญญพัฒน์ค่ะ
อะไรมันน่ะ
เอ๊ะอะไรครับเอ๊ะอะไร
อะไรอ่ะ
อะไรไม่ใช่น้องเขายังอยู่พอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงกระซิบอะไรกันมึงบอกกูมั่ง
ติดท้ายรถไว้
รถน้องแม็กรถน้องแม็กนี่เขาเส้น
เฮ้ยล้อสวยมากล้อสวยมาก
คุณล้อที่ยาล้าง
สวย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 
แฟนผมแฟนผม
เรื่องของ
สวัสดีค่ะ
เปิดวาร์ปหน่อยเปิดวาร์ปหน่อย
ใน อากาศของในรถครับผมมานี่เลย
เอ่อ ไอจีมะนาวนารีรัตน์ค่ะ M A
Premium Cabin Air Filter
N O W N A R E E R N G ค่ะ
สวัสดี ครับ
เดี๋ยวให้คนรู้ไปแกะเอาเอง
โสดไหมครับ
มันจะเป็น
เฮ้ย
โสด
ทำไมมีคิดแป๊บนึงด้วยอ่ะ
เนื้อกรองนะครับ
โสด
โสด
กรองที่อยู่ใน
เหมือน โอ อี เอ็ม เดี๋ยวนะ
อันนี้อันนี้สีฟ้า
พี่พูดว่านี่คือกรองใน
สีฟ้าสีฟ้า
อันนี้จะเป็นชุดแต่งอ่าของมันเลย
ห้องผ่าตัด โอ้มัน
อ่าอ่า
นี่คันนี้เขา
มันต้อง
เป็นหน้า
ใส่เบาะด้วยเขาใส่เบาะด้วยเขาใส่เบาะซิ่งด้วย
ไฮยีนมากนะ เปิดฝาเก่าหยิบของเก่าทิ้งไป
บอกคาร์บอนงานไทยครับงานดี
มี roll bar ด้วย
เอานี้วางโต๊ะปิด
ปอปอ
ของของโตโยต้า
กลิ่นในรถมันไม่สะอาด
เฮ้ยสวย
สวย
สวย
อันนี้จะเป็น Racing หนึ่งศูนย์หนึ่ง
จริงมากับ performance บ้างสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินไปอ่ะ
ก็เมื่อกี้เป็นหกคันที่เป็นรถโชว์นะ
น้องเบนเทนน้องเบนเทน
ใช่ใช่
รวมถึงรถของคนนี้ด้วยอยู่ตรงจอดตรงนั้น
โอ้นี่นี่นี่ตรงนี้เขียนรุ่นไว้เลยนี่
นะ ก็แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นงานรถของไอโตต้าซูเปอร์ขับยังไงเนี่ยคันนี้
ไม่เอา เขามีถุงยางคันนี้
ฮะ
เขามีถุงยาง
เขาใส่เขาใส่ถุงยางนะ
ถุงลม
West Coast. That's right.
เฮ้ยชอบชอบชอบช่อง
นะครับ
ไปกันต่อพี่ต้นอยู่
นี้ชอบช่องนี้ชอบช่องนี้
โอ้เอฟซีเอฟ
ไหนแล้ว
ชอบผมผมผมเอฟ
ซีครับเอฟ ซี
ซี มากภาพสวยมากภาพสวยมากผมชอบมากชอบมากติดตามติดตาม
ฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
ชอบช่อง
ก็ฝาก
King of Common Rail
Street Metal ด้วยแล้วกันนะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook Instagram
โอเค
สวยสวยสวย
วันนี้เป็นกรรมการ
เอานี่เป็นกรรมการนะครับ
เอากรรมการ อ๋อ
อ่ะกรรมกรเชิญกลับก่อน
ทำไมเขาไม่ให้คำเป็นเราเป็นกรรมการบ้างวะ
สภาพเราไม่น่าเป็นกรรมการเราบอกเลย
รู้ที่อะไรบ้างเนี่ย
ไม่รู้หีรู้แต่อะไรเลยบอกเลย
เอาไปหาอะไรกินเนี่ย มีของกินด้วย
ไหนอะมีของกินด้วยเหรอเฮ้ยน่ารักอะเขามีตุ๊กตาด้วยไอ้ริวเคนชอบอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่ใช่
พี่เขาน่ารักอะ
แล้วก็มีงานมีอาหารกินนะครับ
โอ้งานงานเขาเยอะงานเขาเยอะ
เฮ้ยอันนี้ช่องใหญ่เว้ย ช่องใหญ่เว้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่องใหญ่ครับสวัสดีครับโอ้โหอาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์ไม่ขนาดอาจารย์อาจารย์ก่อนจบ
อาจารย์มา โอ้ยโอ้เลยมา
กูปวดหลังหมดแล้วเนี่ย
เลยมา
ไปดิฟด้วยป่ะครับวันนี้จานมา
ขอยืนดูได้ไหม
อ๋อไปดูเหรอครับ
ยืนดูได้ไหมทำแล้วนั่งกินข้าว
หาแวะของกินก่อนครับ
อ๋อโอเคครับตอนนี้ช่องนี้อู้งานนะครับโอเคช่องนี้แม่งอู้งาน
Now let me welcome everybody to the Wild Wild West, a state that's untouchable like Eliot Ness. The track hits your eardrum like a slug to your chest. Back
นี่เดี๋ยวเขาจะดิฟกันนะ
ใช่ใช่เขาจะเริ่มดิฟแล้ว
เออเขาฝีมืออยู่แล้วพวกนี้
ใช่ระดับแชมป์ทั้งนั้น
อาจารย์ปอนะ เดี๋ยวคนนี้จะไปดิฟนะครับ คนนี้จะไปดิฟเอาไปเลยไปเลยดิฟเลยเนี่ยไปดิฟ
เอางี้ดีกว่าผมคุมพวงมาลัยพี่คุมคันเร่ง
อ่า เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอากันเลยพี่
กูก็อยู่เฉยๆ นี่เขาก็มีผู้โชคดีขึ้นมานั่ง
เราไง
ไม่ไม่ไม่มันเวียนหัวผมเมาตรงนี้ต้องขับเองถึงจะไม่เมา
ถ้าเกิดเราขับเองแล้วใครจะนั่ง
มั่งมั่งสีโสกัน
ไม่เหลือเลย
ถ้าเกิดเป็นสมยศกับกับเบียร์เบียร์ประโยคขับเป็นไง
เบียร์ใบหยก บอกเลยว่ารั้วก็เอาไม่อยู่
ให้ไอซิมมีคนด้วย
บอกเลยว่าต้องใช้พื้นที่อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยอ่า ไม่ต้องถ่ายอ่ะเฮียเขาก็ถ่ายด้วย
มึง cancel ออกไปมั่งก็ได้
ถ่ายถ่ายด้วยอ่ะไม่กำลังคุยอยู่ว่ากลิ่นกลิ่นควันเยอะท่านเองเออนั่นแหละ
เนี่ยมึง มึงก็หาเรื่องให้ตัดกันเยอะเนี่ย
ใช่นั่นแหละเออโสดโสดไหมโสดไหม เอาตอบดีๆนะเราอ่ะดี
ทำไมสายตามันมองบนกันทั้งคู่เลยวะว่าโสดหรือไม่โสดวะ
ดีดีๆนะดีๆนะเราอ่ะ โสดไหมโสดไหม
เออ
ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนถาม
อ่ะพี่ถามพี่ถามมาโสดไหม
ถ้าพี่ถามก็วันนี้โสด
นี่นี่นี่ ผมได้ข่าวว่าบัตร บัตรเดี๋ยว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 บัตรอะบัตรออโต้ซาลอนเนี่ยคุณเป็นคนหาให้ผมใช่ไหม
เอา
เอาเอาตรงๆเลยไหมพี่ยศ
นี่เรียวยันเงาเนี่ยใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
บัตรพวกกูอ่ะ
อ่า
อ่าอ่า
ต้องขอต้องต้องไปเซ็น
อ่า
แต่บัตรพวกพี่อ่ะ
อ่า
ทำไมผมต้องไปขอให้ เพราะว่าพวกพี่เป็นเซเลบสำหรับผมไง
พอดีไปพอดี
ไม่งั้นไม่มีงานทำเลยนะ
เดี๋ยวช่อง เอ็กซ์ โอ ก็จะถ่ายที่ออโต้ซาลอนเหมือนกันเราก็จะไปเหมือนกันแต่ว่า
เอากูจะกูจะถ่ายด้วยเหรอ
ผมไม่ต้องห่วง
เฮ้ยไอ้เส้นบัตรเลย
ไม่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง cancel ดิ
ไม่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 ต้องห่วง
ยอดวิว
ไม่ใช่กูไม่ถ่ายรถ
กูไม่ถ่ายรถ
ถ่ายแต่ผู้หญิง
เออ
ถ่ายแต่ผู้หญิงคุยกันแล้ว อ่ะ
เรื่องผู้หญิง
ใช่
จะไปถ่ายช่องคนหน้าหมี
ตัวดีเลยตัวดี
นะแล้วเขาคุย
อ่า
ช่วงนี้อันนี้อันนี้พี่ยังไม่รู้ยัง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
จะเปิดช่องเองนะ
อ๋อดังแล้วแยกวงไอ้เหี้ยไอ้
under ช่องเบียร์ใบหยกไงคนไง
อ๋อ คนอะไรคนนั้น
คนได้กูบอกเลยช่องกูเจาะจงเลย
น้องๆนะติดตามช่องนี้ด้วยนะทั้ง เอ็กซ์ โอ แล้วก็อะไร
สตีด็อก
สตรีทด็อกนะผมชอบดูมากผมชอบดูจริงช่องนี้นะ
ชอบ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  ชอบชอบ
แบ่งยอดวิวบ้างนะแบ่งยอดวิวบ้างยอดวิวเยอะไปแล้วนะ
ฮะ โอ้นี่เยอะอยู่แล้วโอ้นี่ยิ่งกว่าเยอะอีก
ใครอยากดู อีโวพี่โก้คอมเมนต์ได้นะอ่า เขามีหนึ่งคันแล้วเรามาหามาอีกคันแล้วกันพิตตี้ไปไหนหมดแล้ววะเฮีย
เฮ้ยพี่ยศผมเชื่อว่าไม่ใช่พี่ว่ะ
บอกแล้ว
อ่าวันนี้สนุกสนานมากนะ
เต็มคาราเบล
โหแบบแม่งคน
เต็มที่มากวันนี้ในงาน
รถแบบว่าคือแบบเป็นคลับ Corolla Altis อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมาขับกันเยอะแยะ
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็มีคนที่รักโตโยต้าก็มา
โอ้มากันเยอะมากนะโอ้เจอหลายช่องมากใช่ใช่
ใช่เจอหลายช่องยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนนะที่ชอบ Corolla Altis เนี่ยของแต่งมันเยอะ
ใช่มีให้เลือกสรรหลายแบบหลายสไตล์
นี่ของแต่งมันเยอะ ใช่ อย่างที่ฟิล์มบอกอ่ะของแต่งก็เยอะแล้วก็แต่งหาง่ายไม่แพง
หาง่าย ใช่ไม่แพง
แต่งให้เป็นตัวของตัวเองนะครับ
จับต้องได้
ใช่ไม่มีถูกไม่มีผิดนะแต่งรถอะเนาะ
ใช่ใช่ความชอบของแต่ละคน
ใช่ คือที่จอดเรียงกันเนี่ยไม่เหมือนสักคันนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนก็จะมีแนวของแต่ละคน
คนละสไตล์เลย ใช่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 นะแล้วก็ฝากทุกคนนะครับที่ใช้รถใช้ท้องถนนนะอย่างเมื่อกี้ที่เขา drift กันน่ะ
ใช่
คือพวกนี้ได้รับการฝึกแล้วก็มันนี่ที่สนามนะ
ถูกต้อง เขาฝึกโอ้เขาฝึกมาอย่างดี
ถนนหลวงไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ควรไม่ควร
นะครับก็ น้องๆที่ขับรถก็ต้องระวังด้วยนะครับเพื่อให้วงการรถนะแล้วก็คนที่ชอบแต่งรถเนี่ยน่ารักน่าอยู่นะครับก็
ใช่ สนุกสนานต่อไปได้
ฝากทุกคน ระวังขับรถด้วย
ครับผม
ได้ safe bye safe แล้วพบกับรายการรถเขาเราโก้ใหม่
ครับผม ครับผม
bye bye สวัสดี
บ๊ายบายขอบคุณครับ
เหลือรายการตามติดชีวิตไม่น้อยวะนะ
ฮะมีปะล่ะ
No bailouts, give it all, all for the family. Hey, hey, for the family. Hey, hey.